เคล็ดลับการกางเต็นท์แบบปลอดภัยจากประสบการณ์จริง
เมื่อไปถึงที่กางเต็นท์ควรเชื่อคำแนะนำของเจ้าของพื้นที่ อย่าอวดเก่ง อย่าออกนอกเขต อันตรายอาจมีมากกว่าที่คิด อยู่ห่างจากหน้าผาและแหล่งน้ำลึก เพื่อป้องกันอันตราย อยู่ห่างจากถนน เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกรถชน กรณีมีผู้คนกางเต็นท์หนาแน่นในอุทยาน อย่ากางเต็นท์ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีกิ่งแห้ง เพราะอาจหักตกใส่ได้
ควรกางในที่ราบ ไม่ชัน และไม่ใช่ทางน้ำไหล ป้องกันน้ำท่วมฉับพลันเวลาเกิดฝนตก
อย่ากางทับรังมด อย่าใกล้รังต่อ แตน ควรกางเต็นท์ให้ได้ระดับ ไม่กางขวางพื้นสูงต่ำ เพราะเวลานอนมันจะไหล กรณีพื้นเอียงเล็กน้อย ควรเอาหัวนอนอยู่ที่สูง ควรกางไม่ห่างจากห้องน้ำมากนัก เพื่อสะดวกในการใช้ห้องน้ำ เมื่อเลือกที่กางไว้แล้ว ควรเอาด้านประตูเต็นท์หันไปทางทิศลมพัดมา จะช่วยให้ภายในเต็นท์ไม่ร้อน ขึงเต็นท์ให้ตึงเพื่อไม่ให้เกิดน้ำขังเวลาฝนตก และต้านทานแรงลมได้ดี เวลาตอกสมอบกแล้ว ควรทำสัญลักษณ์ที่สมอบกให้ชัดเจนการเตะ อาจใช้เชือกแดงผูก หรือใช้ขวดน้ำตัดปากครอบสมอบกที่โผล่พ้นพื้นดิน ระวังสัตว์ป่า เช่นงู แมลงมีพิษ ทาก ยุง ควรมีสเปรย์กันแมลงและไฟส่องสว่าง เก็บอาหารให้มิดชิด ไม่วางไว้ในเต็นท์ เพราะอาจดึงดูดสัตว์ ควรเก็บนอกเต็นท์ ใส่กล่องมิดชิด ข้อแนะนำการวางของในเต็นท์ ควรเอากระเป๋าเสื้อผ้าไว้ในเต็นท์กันเปียกฝน สิ่งที่เปียกได้ไว้นอกเต็นท์
ตรงหัวนอนควรวางสิ่งที่จำเป็นจะได้หยิบฉวยง่าย กรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่น กุญแจรถ ไฟฉาย โทรศัพท์ ยาประจำตัว ขวดน้ำดื่ม กระดาษทิชชู่ หรือผ้าเปียก
ด้านในเต็นท์จะมีหมอน ถุงนอน เบาะรองนอน ถุงเท้า โคมไฟแขวน ข้อแนะนำเพิ่มเติม ตรวจสภาพอากาศก่อนเดินทาง หากใช้กองไฟหรือเตาแก๊ส ต้องก่อไฟห่างจากเต็นท์และดับให้สนิททุกครั้ง ห้ามจุดไฟในที่ลมแรง และควรมีน้ำหรือดินไว้ใกล้มือเผื่อกรณีฉุกเฉิน ควรมีค้อนเล็กๆ ไว้ตอกสมอบก ไฟฉายควรมีทั้งสองแบบ คือแบบถือและแบบคาดหัว เวลาเก็บเต็นท์ควรตากแดดและเช็ดให้แห้ง เพื่อป้องกันราดำ เพราะถ้าขึ้นราแก้ยากมาก สุดท้าย เต็นท์และถุงนอน ไม่ควรเก็บอยู่ในถุงนานๆ เพราะจะเกิดการพับต่อเนื่อง จะทำให้เสียหายได้ ถ้าไม่ได้ใช้เป็นเวลานาน ควรเอาออกมาคลายการรัดแน่นบ้าง ทำเป็นครั้งคราว เคารพพื้นที่ธรรมชาติ ไม่ทำลายต้นไม้หรือสัตว์ ไม่ส่งเสียงดังรบกวนคนอื่น ปฏิบัติตามกฎของอุทยานหรือพื้นที่ที่ไป